คือ ที่มา เพราะว่า จะบอกว่า วันนี้ ไม่เอาดีกว่ารอคนเข้ามา รอคนเข้ามาอีกหน่อย จะบอกว่า เมื่อกี้นั่งทำคลิปแหละอ้าว คุณแอนเดีย จะบอกว่านี่ render คลิปอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะได้ดูประมาณแบบ จะพยายามไม่ให้เกิน2 ทุ่มนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว render เสร็จเดี๋ยวก็ต้องมา อัพคลิปอีกนะครับ แล้วก็ใส่ซับด้วยนะครับ กรี๊ดครับน้องแอนเดียนะฮะ ครับผมทำอะไรกันอยู่ฮะ ทำไมเจอแต่คำทักทายครับไม่มีใครชวนคุยเลย ชวนคุยได้นะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหล international fan นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล เต้นยังไม่ได้ครับเพราะว่า เอาจริงอยากเห็นแดนเวอร์เลยอ่ะเพราะว่าใน MV แบบ ถ้าเห็นท่าเต้นน้อยอยู่นะ แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวคลิป render ใกล้เสร็จเดี๋ยวก็ไปแล้วครับเรียนพิเศษ จริงจังแอบครูดูด้วย Oh my god Hello Hello ครับ ขายของ <laughs> เสื้อเราน่ะ ยังสามารถสั่งเข้ามาใน LINE แอดได้นะ ยังเหลืออีก20ตัวนะ สั่งมาได้นะครับ เฮ้ยน้องเจมส่งรูปมาใหม่ละ เดี๋ยวอัพรูปน้องเจมให้ รูปน้องเจมที่น้องเจมวาด รายงานยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวคืนนี้อัพคลิป reaction นะครับ แต่ว่าขอเวลา ทำปกกับ ใส่ซับก่อน เดี๋ยวแฟนๆงอนไม่มีซับ สวัสดีพี่อาร์มไป follow ได้นะครับจ้างงานได้นะครับนี่นะฮะคุณ อ้ำนะฮะ AUMZ0611 นะฮะก็แต่งหน้าดีนะครับผม ขายให้ปะขายเก่งปะ สวัสดีครับอ้าว Hello international fan นะครับผม waiting นะครับ Today I'm will upload YouTube new clip. Okay, I think I post about 2 x p.m. Wait a minute when because I will add subtitle. Okay. นี่เราเปลี่ยนมุมแล้วเห็นไหมเราสามารถนั่งไลฟ์ที่โซฟาได้แล้วเราไม่ต้องไปนั่งโต๊ะกินข้าวแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมุมห้องแล้วนะครับ โอเค โหยุ่งนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ จะพยายามรีบแบบ อยากรีบทำซับให้เสร็จแล้วค่อยกินทีเดียวครับ เดี๋ยวจะบอกอะไรอ๋อเดี๋ยวคืนนี้จะอัพคลิปครับผม คลิป reaction น้องๆ ABC ครับเพลงใหม่ Stay Young ไปฟังกันได้นะครับ สวัสดีครับพี่ไบร์ท หรอต้องปะแป้งเลยเหรอ นี่4 นาทีไปแหละ <laughs> ไปทำงานต่อ ทุกคนชอบรูปใหม่ไหมรูปที่เราเพิ่งไปถ่ายรูปเล่นมาอะไรเงี้ย จริงๆมันมีอีกนะแต่ว่ากลัวลงเยอะแล้วคนเบื่อแบบว่าลงหลายโพสต์เกินอะไรเงี้ย ทุกคนชอบกันไหม ลุคล่าสุด เปลี่ยนฟิลเตอร์เล่นดีกว่า โอ้วิงวับวิงวับ โอ้เป็นเหล็ก เป็นเด็ก อันนี้ดูเป็นเด็กนอก อันนี้หวานเจียว หวานเชียว อันเดิมแล้วกันนะ อันเดิมคืออันไหนอ่ะอ๋อเขียนนี้ ชอบมากอู้ขอบคุณครับ อัพอีกได้ไหมจริงๆมีอีกล็อตหนึ่งอะ <laughs> จริงๆมีอีกล็อตหนึ่งนะสำหรับเซตนั้นอะเซตสีดำอะ อัพอีกได้ไหมอะ หรือว่ารอก่อน ทุกคนว่ายังไง เราทำตามทุกๆคนพูด เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้มันมีงานนี่นี่หว่า ถ้าเกิดเราอัพเซตสีดำอีกทุกคนจะเว้นจะว่าอย่างไร ใครปุ๊กปิ๊กครับ แล้วก็ ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม กินข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ Do you have dinner? อ้าวนี่เรายังไม่เอาต่างหูออกเหรอเนี่ย <laughs> ก็ว่ามัน อุ้ยอีก10 นาที เด็ ทุกคนช่วงนี้ ฝากด้วยนะครับสำหรับ ใครยังไม่ได้สั่งเสื้อสีขาวตอนนี้มีสีขาวอยู่นะครับผมก็ เข้าไปดูใน IG Diamond Shine ได้นะครับผม diamondshine.official นะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็ดูคลิป YouTube กันเยอะๆด้วยนะครับช่อง Petchpigz นะครับผม อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับ โอเค เดี๋ยว ไปทำงานต่อแล้วนะครับผมแล้วก็ รอดูคลิปใน YouTube นะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะถ้าลงแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เราไว้เจอกันใหม่นะครับเราไว้เดี๋ยวจะมาไลฟ์เล่นๆกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ชอบรูปนะครับ